สวัสดีครับ ก็ห่างหายนะครับจาก YouTube ไปนานนะครับผม วันนี้นะครับก็มีลูกไม้นะครับ มาปล่อยนะครับให้พี่ๆนะครับ มีลูกไม้สวยๆนะครับ ผมมาปล่อยนะครับให้พี่ๆนะครับผม ลูกไม้นะครับ ต้นละ100บาทนะครับ ต้นละ100บาทนะครับผม ต้นละ100นะครับ มีหลายต้นนะครับผม อันนี้ต้นแรกนะครับ ต้นแรก ต้นนี้นะครับ100บาทเหมือนกันนะครับ100บาทเหมือนกันนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมานะครับได้นะครับ ที่ช่องทางด้านล่างนะครับ ที่ช่องทางนะครับ ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ต้นละ100นะครับผม แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ ต้น100นะครับ น้องเลอะ หินนิดนึงตัวนี้ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็100นะครับ อันนี้ก็100น่าสวยนะครับ แล้วก็มีต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็สวยก้านดำนะครับ มีลูกแล้วนะ แล้วก็มีต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็100บาทนะครับ ต้นนี้ก็100บาทนะครับผม ก็มีต้นนี้นะครับ ต้นนี้น่าสวยนะครับ น่าสวยแบบนี้เลยนะครับ กัดแบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับ ต้นนี้นะครับผม100บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี3ต้นนี้นะครับ3ต้นนี้นะครับผม ไม้แบบนี้นะครับ3ต้นนี้นะครับผม3ต้นนี้นะ3ต้นนี้100บาทนะครับ3ต้นนี้100บาทนะครับ เป็นไม้เขียวนะครับ ไม้เขียวนะครับ มีหน้า แบบนี้นะครับ อันนี้หน้าแบบนี้นะครับ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ถ้ากัดแล้วน่าจะออกคล้ายๆเป็นแบบนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะ ที่จะ ขายนะครับ ครับต้นละ100นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ต้นละ100นะ อันนี้สักกนิมิตนะครับ ขายไปแล้วต้นนี้นะครับ ขายไปแล้ว แล้วก็มีบ่อเงินนะครับ บ่อเงินก็ต้นละ100นะครับ ต้นละ100เหมือนกันนะครับ บ่อเงิน เนี่ยครับ สวยมากนะครับ สวยมาก อันนี้พามาชมต้นแม่บ่อเงินนะครับ ต้นแม่บ่อเงินนี่สวยมากก้านดำนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้เก็บเลย เกสรเต็มเลย เพิ่งผสมไปเมื่อคืนไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ นี่ต้นแม่บ่อเงินนะครับ แล้วก็มีหลวงลาดนะครับ หลวงลาดนะครับ ต้นละ70 บาทนะครับ หลวงลาดต้นละ70นะครับ พระนครก็มีนะครับ พระนครก็มีนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวว่างๆนะครับ เดี๋ยวทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ